ดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าดวงอาทิตย์ของคนที่เกิดวันพุธนั้นเป็นยังไง Nine of Pentacles สี่ดาบนะคะ สามไม้เท้า ห้าดาบค่ะ Judgment ห้าถ้วย Knight of Wands Just Strength ค่ะโทษที สามดาบ และ The Tower สำหรับดวงที่คนที่เกิดวันพุธในอาทิตย์หน้านะคะ ต้องบอกค่ะว่า คุณเป็นคนที่มีการเงินค่อนข้างเด่นพอสมควรนะคะ อาทิตย์นี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับโชคลาภนะคะ อย่างที่คาดไม่ถึงเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศตรงข้ามของคุณนะคะ ที่อายุไล่ๆกันถึงมากกว่าไม่เกินห้าปีนะ และนอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของอดีตของคุณที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของคนเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เป็นเอ่อเพื่อนกันที่เคยอาจจะมีการผิดใจทะเลาะเบาะแว้ง ตอนนี้ก็เหมือนสถานการณ์ของคุณและเขาอะกลับมาดีขึ้นนะคะ กลับมาสามารถพูดคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งโดยอย่างแบบค่อนข้างที่จะไม่มีเรื่องติดค้างคาใจกันแล้วแหละ ในส่วนของเรื่องงานนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างจะอยู่เป็นแบบทรงๆนะ ไม่ได้แบบดีหรือว่าร้ายอะไรเกินไป จะเป็นในช่วงที่คุณได้พักผ่อนจิตใจแล้ว จะเป็นช่วงที่คุณได้มีโอกาสและเวลามารีแลกซ์ หาอะไรบางอย่างทำเพื่อพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ และช่วงนี้นะคะ ถ้าได้ร่วมงานกับคนที่ เอ่อ อายุเท่าๆกันนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ส่งเสริมเราเหมือนกันนะคะ สามารถไว้ใจเขาได้ค่ะ ทำงานร่วมกับเขาได้นะ โดยไม่มีปัญหาเลย ในส่วนของเรื่องของความรักนะคะ ตอนนี้มันเหมือนช่วงที่คุณและเขากำลังมีปัญหากันอยู่พอสมควรเลยนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของอารมณ์ คำพูดที่รุนแรงทำให้มันเหมือนทะเลาะแล้วก็ห่างกันไปสักระยะหนึ่งเลยแหละ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ ยังไงเดี๋ยวก็กลับมาดีกันนะคะ ยังไงก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แยกแตกจากกันแน่นอนนะคะ เพราะเขาเองก็ค่อนข้างที่จะรักและก็ยอมคุณมากเลยนะ แล้วก็ต้องอีกระวังในเรื่องอีกเรื่องนึงนะคะ ในเรื่องของครอบครัวค่ะ เอ่อ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณในคนในครอบครัวของคุณน่ะ มีการทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาด แล้วมันเหมือนจะต้องเหมือน รับรู้แล้วก็ช่วยกันแก้ไขสถานการณ์นี้ร่วมกันนะคะ มันไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่มันเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้ตั้งใจให้ทำให้เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่เขารู้สึกค่อนข้างที่จะเสียใจและเซนซิทีฟพอสมควรเลยค่ะ ทางที่ดีควรจะร่วมมือแล้วก็จับมือกันทำให้แบบเขาผ่านไปให้ได้ คอยเป็นกำลังใจให้เขา คอยอยู่เคียงข้างเขานะคะ แล้วทุกอย่างสถานการณ์มันจะดีขึ้นค่ะ เอ่อ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ อยากเตือนในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังเจออยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ ถ้ามันจะต้องจบลง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่ามันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง คนที่ดีก็จะได้อยู่ต่อในชีวิต คนที่ไม่ดีจะได้ไปออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ จะได้หมดเวรหมดกรรม และก็ไม่มีเรื่องราวที่ค้างคาใจกันอีกเนาะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคนวันพุธ ขอบคุณมากๆค่ะ